สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่ มาดูว่าถ้าทุเรียน ปลูกใหม่ขาดน้ำเพียงหนึ่งวัน หรือน้ำไม่พอเพียงหนึ่งวัน เราจะรู้ได้ยังไงจะสังเกตตรงไหนจะแก้ไขยังไงนะครับสามหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับก็คือสิ่งสังเกตก็คือ ถ้าหากว่าทุเรียนของเราขาดน้ำน้ำไม่เพียงพอสิ่งที่จะแสดงให้เห็นก็คือ สิ่งที่จะแสดงให้เห็นก็คือจะมีใบเหลืองเกิดขึ้น นะครับแสดงให้เตือนแสดงให้รู้ว่า น้ำไม่พอขาดน้ำถ้าทิ้งไว้อย่างนี้ สองสาม วันใบก็จะเหลืองมากขึ้นนะครับและ สี่ห้า วันเหลืองมากขึ้นก็จะเกิดอาการป่วยทันทีเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นเจ้าของจะต้องสังเกต นะครับอาการให้ออกนะครับดูให้เป็นมิฉะนั้นแล้วท่านจะเสียเงินแล้วก็พอป่วยหนักก็แก้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้รดน้ำหนึ่งวันจริงๆครับ นะครับเพราะว่าระบบน้ำยังไม่พร้อม นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันว่าทำยังไงนะครับ รูปนี้คือตัวอย่าง อของต้นทุเรียนที่ปลูกแล้ว ได้สิบวันนะครับปลูกวันที่สามที่สี่ นะวันนี้วันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำต้นจริงมาให้ท่านดูเลยนะครับ ผลที่เราคุยกันก็คือ เราจะต้องให้น้ำเท่าไหร่จึงจะเพียงพอสำหรับต้นกล้าที่ปลูกใหม่เพื่อไม่ให้ต้นกล้าเฉา คำตอบก็คือ จะต้องให้มากพอที่ใบมันจะไม่เหี่ยว ตั้งแต่เวลาบ่ายสองหรือสิบสี่นาฬิกาหรือสิบหกนาฬิกาก็ยิ่งดีนะครับจึงจะเรียกว่าให้น้ำเพียงพอ แต่ทีนี้ปัจจัยของการให้น้ำอย่างเดียวก็คงไม่พอนะครับ ผมก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาเชิงบูรณาการ นั่นก็คือก่อนที่เราจะนำมาปลูก เราก็รู้ว่าจะต้องมีการตัดรากเมื่อมีการตัดรากพืชก็มีการสูญเสียรากนะครับในการดูดน้ำไปส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการที่เรา ใช้สารฮิวมิกกับแคลเซียมไนเตรตนะครับผสมกันอย่างละหนึ่งช้อนรดนะครับ เพื่อที่จะเร่งรากให้มันงอกไวๆก่อนนะครับ ต้นที่มองเห็นต้นที่ทำนี้ ใช้เวลาเตรียมตัวล่วงหน้าสองสัปดาห์หรือสิบสี่วันแล้วนำมาปลูก หลังจากปลูกแล้วนะครับก็เจอปัญหาใบเหลืองนะครับวันละใบสองใบก็เช่นเดียวกัน ก็จึงรู้ว่า ต้นไม้นั้นให้น้ำไม่เพียงพอและวิธีที่ผมแก้ทำอย่างไรนะครับ เรามาดูซะก่อนนะครับว่า โดยทั่วไปแล้วนะครับ เราหลังจากที่เราปลูกต้นกล้าแล้วนะครับต้นกล้าที่ผมปลูกนี้ผมใช้วิธีล้างรากนะครับ ท่านสามารถติดตามได้ในวิดีโอที่เคยลงไปแล้ว ดูว่าทำอย่างไรนะครับ เราจะใช้หัวสปริงเกอร์ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับเราก็ควรรดน้ำให้ทั่วตรงนี้ ผมก็ใช้สายยางนะครับถอดหัวมินิสปริงเกอร์ออกนะครับแล้วก็วางตามจุดที่เราต้องการนะครับกระจายไปรอบต้นนะครับตรงจุดไหนก็ได้ เสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งที่เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็มาดูนะครับนั่นก็คือมาซ่อมแซมนะครับมาช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ลดใบลงโคนลักษณะนี้ ให้ชุ่มให้ทั่ว นะครับในลักษณะนี้ นะครับแต่ถ้าท่านมีมากก็ไม่จำเป็นต้องใช้บัวลักษณะนี้นะครับเพราะว่า ผมทำใน ผมทำเพื่อจะให้มองให้เห็นในเกษตรที่ทำเล็กๆแค่นั้นเองท่านอาจจะใช้สายยางนะครับฉีดน้ำนะครับลดตั้งแต่โคนจนยอดจนถึงยอดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทำเวลาไหนก็ทำเวลาที่ สักเที่ยงนะครับเพราะการดูดน้ำ มีคนเคยศึกษาและวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะดูดน้ำและก็มีการคายน้ำสูงสุดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา สูงสุด ก็คือ เที่ยงแล้วก็ สิบสี่นาฬิกาแล้วค่อยลดลงเวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งสัมพันธ์กับสิ่งที่เราคุยกันนั่นเองว่า เราให้น้ำเพียงพอหรือไม่สังเกตดูการสลดของใบนะครับถ้าให้น้ำเพียงพอแล้วใบมันจะไม่ต้องสลดนะครับแต่การสลดนั้นสลดเวลาไหนนะครับถ้าสลดบ่ายสองก็คือให้น้ำน้อยนะครับถ้าบ่ายสี่ก็คือปกติ นะครับลักษณะนี้เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ นะครับอันนี้ปลูกยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับเราก็ไม่ต้องการให้ต้นทุเรียนของเราป่วยนะครับต้องการเป็นปกติแข็งแรงเพราะฉะนั้นเราก็จะเลี้ยงให้เขาเจริญเติบโตเร็วที่สุดนั่นก็คือตั้งตัวได้เร็วไม่ป่วยนะครับเราก็อาจจะให้น้ำในช่วงนี้นะครับเราก็จะให้สองแนวนะครับก็แนวที่หนึ่งก็คือให้อาสายยางนะครับตามสปริงเกิลที่เห็นอย่างนี้นะครับ หรือจะหัวเหวี่ยงหัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือให้ทางดิน นะครับ อันที่สองก็คือ ลดทางใบนะครับเพื่อลดอุณหภูมิที่ใบ จากที่ใบที่ร้อนๆนะครับหนีแสงนะครับหนีความร้อนให้มันสามารถสู้แสงได้นะครับถ้าไม่พอก็ลดรอบโคน นะครับเพิ่มไปอีกทางหนึ่งก็จะสามารถแก้ปัญหาได้มีใบตั้งสู้แสงได้ นะครับ เป็นลักษณะนี้อันนี้ปลูกได้เพียงแค่สิบวันใช้หลักการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นทุเรียนใบเหลืองเลย นะครับ ใบสามารถตั้งได้สู้แสงได้โดยไม่สลดใบ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการให้น้ำนะครับ การตัดราก การเตรียมต้นนะครับก่อนการตัดก่อนก่อนการปลูกนะครับวิธีการปลูกแบบล้างรากนะครับพวกนี้เป็นการแก้ปัญหาเชิงบูรณาการนะครับ ซึ่งผมได้ลงเป็นตอนๆให้เพื่อนให้พี่น้องให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษานะครับแล้วก็มาใช้นะครับในการปลูกทุเรียนเล็กนะครับ